สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ แทนมาร์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวล็อกซีดคิวามินะครับ ซึ่งเป็นร่างสุดยอดของมาร์ไรเดอร์ไกมุนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับล็อกซีดชิ้นนี้เป็นของมือสองนะครับ และผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้อล็อกซีดชิ้นนี้อยู่นะครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมงั้นมาดูรายละเอียดของล็อกซีดกันนะครับ ก็ ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นรหัส แอล เอส นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรูปวงแหวน ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ก็มีผลไม้ด้วยก็มีสตรอเบอรี่องุ่น กล้วย สับปะรด เมลอน แล้วก็แตงโมนะครับ ก็ตรงนี้มันเหมือน มันพิเศษหน่อยนะครับ มันไม่เหมือนล็อกซีดอันอื่นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นกับเข็มขัดดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ สามารถล็อกนะครับ แต่ว่าเราต้องดันขึ้นดันลงเองนะ เราไม่ต้องกดแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาใช้คู่กันเขาจะบิดอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม อ่ะเพื่อ ไปเสียบอีกอันนึงนะครับ เป็นกุญแจนะครับ โอเค งั้นเรามาดูด้านในกันครับ อ่ะด้านในก็เป็นตามผลไม้ ที่มีอยู่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูป อ่าร่างสุดยอดของเขานะครับ ก็มาดูด้านหลังนะครับ ใส่ถ่านสามก้อนนะครับ มองเห็นผมไม่ถอดแล้วกันนะครับ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์ มันจะมีให้เล่นเสียงด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องแล้วก็มาเล่นเสียงกัน สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เสียงเหมือนคนเป่าแคนนะ <laughs> โอเค ลองดูอีกครั้งนะครับ ไฟค่อนข้างสวยนะครับ ก็ด้านหลังนี้นะครับ ฟังเสียงกัน ก็ หมดแล้วนะครับ เสียงก็วนอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนจะแรนดอมนะครับ ประมาณสุ่มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ ก็หลายเสียงอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปติดตั้งกับเข็มขัดแล้วก็มาแปลงร่างกันนะครับ โอเคครับ ติดตั้งเข็มขัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแปลงร่างกันนะครับ โอเคครับ ก็ ใส่ล็อกไปเลย เสียงเหมือนแก้วแตกเนาะ <laughs> ลองดูอีกรอบนะ ครับผมมันก็เล่นเหมือนกับล็อกซีดทั่วไปเลยนะ สับหนึ่งครั้งก็เป็นแปลงร่างนะครับ แล้วก็สับหนึ่งครั้งคัดแล้วก็สองสามนะครับ แต่ว่ามันจะถ้าเหมือนว่าเอาไปเสียบด้านข้างอีกครั้งเสียงมันจะ อีกแบบนึงนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเล่นอีกครั้งนะครับ ก็ สามครั้งก็สูงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองสับสี่ห้าครั้งดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับผมเสียงก็เหมือนสับสามครั้งนะครับ แต่ผมสงสัยลองกดตรงนี้ดู แต่ถ้าเราสับมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางของเขากันนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับผม เรามาคุยถึงราคากลางของเขานะครับ ราคากลางของเขาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ จนถึง สี่ร้อย นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ ถ้าสภาพสวยๆหน่อยก็อยู่ประมาณ สี่ร้อย นะครับ แล้วถือว่าลูกเล่นของเขานะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็มีเสียงค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็ได้ดูคลิปนี้ก็อาจจะตัดสินใจในการซื้อมือสองได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปก็เช่นเคยนะครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ